วันคนถนัดซ้ายโลกพันกว่าล้านคนทั่วโลกเป็นคนถนัดซ้าย
ขับมอไซค์
เฮ้ยจริงว่ะ
ลองดูว่าถ้าใช้มือซ้ายอะจะประสบปัญหาอะไรบ้าง
ใช้มือซ้าย ประสบปัญหาอะไรบ้าง อันนี้ ใช้มือซ้ายไม่ได้ครับไปไม่ถึงจริงๆ วันนี้จะกินเสร็จไหมเนี่ย โอ้โห อุ้ยปากกายากแล้วเอาแล้วงาน โอ้โหยาวด้วย
มือแข็ง
ทรัพย์สิน
ไม่มันไม่ขยับเลย
ในโลกนี้อยากให้มีอะไรสำหรับคนถนัดซ้ายที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสำหรับการใช้ชีวิต สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่แดนเนรมิตนะครับผมวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นวันยาวๆของผมนะเอาง่ายๆว่าภารกิจเยอะมากกะว่าจะเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับแต่ในที่สุดก็เริ่มมาตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วนะครับที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าเราต้องไปทำหลายอย่างมากหนึ่งก็คือวันนี้ไปรีวิวร้านอาหารร้านเด็ดตอนเย็นมีงานอีเวนต์เปิดตัวรถนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็มีถ่ายหลายร้านเลยคือจริงๆมันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะแล้วเราลองคิดดูว่าเอ้ยวันแปลกๆบนโลกใบนี้มีเยอะมากอ่ะ
วันแห่งการขอโทษด้วยแกงกะหรี่
อันนั้นญี่ปุ่นชัวร์มันจะมีวันที่มันเป็นสากลกับวันที่เป็นวันของญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมีวันอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะผมว่าเยอะที่สุดในโลกอ่ะวันแปลกๆเนี่ยเยอะจริงมีวันกินไอติมแทนข้าววันชาติแมววันนู้นวันนี้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยถ้าเป็นปฏิทินของญี่ปุ่นที่เป็นวันแปลกๆนะเยอะไปหมดมีแทบทุกอาทิตย์อะแต่ถ้าเราพูดถึงวันที่แบบเป็นสากลเราก็จะนึกถึงภาพละวันงดสูบบุหรี่โลกมี วันกาชาดวันโรคมะเร็งวันสิ่งแวดล้อมโลก วันที่เขาจะดับไฟกันทั่วโลกเพื่อประหยัดไฟแต่มันมีอยู่วันหนึ่งซึ่งเป็นวันสากลนะและเราแบบไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีวันนี้อยู่ด้วยและมันจะเป็นวันที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มันก็คือวันคนถนัดซ้ายโลกอันนี้สากลเลยนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะแล้วก็อาจจะมองว่าอ่ะคนถนัดซ้ายเป็นคนแปลกแต่ถ้าเราดูตามตัวเลขเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ยอ่ะตีไปกลมๆ 7,000 ล้านคนก็ได้ 15% ก็เท่ากับพันกว่าล้านคนพันกว่าล้านคนทั่วโลกเป็นคนถนัดซ้ายผมไม่เคยรู้มาก่อนนะซึ่งเยอะมาก
เอ๊ะทำไมคนเขาถึงถนัดซ้ายอะนะ
เพราะเขาไม่ถนัดขวา
เพราะเขาไม่ถนัดขวา
ไม่มีประโยชน์เลยกู
<laughs> เอาจริงคือเท่าที่รู้นะหนึ่งเรื่องก็คือเหมือนเป็นพันธุกรรมคือบางคนที่ถนัดซ้ายอาจจะมีบางคนในตระกูลในครอบครัวเป็นคนถนัดซ้ายมาก่อนก็เป็นการสืบทอดมาทางพันธุกรรมแต่ในหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าคนถนัดซ้ายเป็นคนที่พิเศษกว่านะอาจจะมีพรสวรรค์บางอย่างที่คนถนัดขวาไม่มีแต่พอเราคิดถึงคนถนัดซ้ายบางทีเราจะคิดถึงเฮ้ยบางอย่างก็ใช้ชีวิตยากนะ
ขับมอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์เฮ้ยจริงว่ะคนมอเตอร์ไซค์จริงจริงแต่ในที่สุดคุณก็ต้องทำให้ได้
ใช่แต่ประเด็นคือมันไม่มีคันเร่งที่สำหรับคนถนัดซ้ายเลยนะคือคนถนัดซ้ายไม่ได้ถูก support ในเรื่องประเด็นนี้ถูกไหม
ก็จริงก็จริง มีหลายเรื่องมากที่เรามองทั่วๆไปถ้าเราดูตามรายชื่อนะฮะอันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ PPTV คนถนัดซ้ายในโลกตั้งแต่อดีตมานะระดับโลกเลยนะโมซาร์ทบีโธเฟนอริสโตเติลเซอร์ไอแซคนิวตันลีโอนาร์โด ดาวินชีวินเซนต์แวนโกะรวมถึงท่านรุ่นใหม่ๆก็คือสตีฟ จ็อบส์มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กโอ้โหเพียบเลยอ่ะหรือแม้แต่ประธานาธิบดีอเมริกาบารักโอบามาบิลคลินตันจอร์จ W. บุชนี่ถนัดซ้ายหมดเลยถนัดซ้ายกันเยอะมากนะตอนนี้นะฮะคนที่ดูอยู่และถนัดซ้ายนะครับคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยว่าในโลกนี้อยากให้มีอะไรสำหรับคนถนัดซ้ายที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตสำหรับคนถนัดซ้ายและมีความต้องการตรงนั้นพิมพ์มาให้หน่อยอยากรู้จริงๆบางทีเราคิดตอนนี้เราคิดไม่ออกหรอกเพราะเราไม่ใช่เป็นคนถนัดซ้ายไง
อ่ะถ้าอยากรู้ผมว่าเริ่มต้นด้วยการลองใช้มือซ้ายเป็นหลักในการใช้ชีวิตด้วย
เดี๋ยวนะ
ก่อนที่จะไปถามเขานะ
ก่อนที่จะไปถามเขา
ใช่เราหัดลองใช้ก่อน
เราหัดลองใช้การใช้ชีวิตถนัดซ้าย 1วัน
เอาไหม ใช่ ลองดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะถ้าสมมติเราใช้มือซ้ายเป็นหลักในการใช้ชีวิตอ่ะเราถนัดขวาใช่ไหม
ผมถนัดขวาครับ
ลองดูว่าถ้าใช้มือซ้ายอ่ะจะประสบปัญหาอะไรบ้าง
ใช้มือซ้าย ประสบปัญหาอะไรบ้างวันนี้1วันลองกันเหรอทั้งวันเลยนะ
ลอง ใช่
โอ้เอาเว้ย
ข้อแรกเลยผมนะเปลี่ยนนาฬิกาใส่ข้างนู้นเลย
อุ้ยถอดเข็มขัดก็ต้องใช้มือซ้ายถอดใช่ไหม
ใช่ถูก
ถอดเข็มขัดใช้มือซ้ายได้ฮะมา
เครื่องประดับอะไรเงี้ย
ผมก็จะใส่สลับกัน
<laughs>
นี่ ไปเริ่มจากร้านกาแฟก่อนไหมมือเปิดก็ต้องเปิดมือซ้าย
เปิดมือซ้ายต้องเปิดมือซ้ายไหม
รับกาแฟเลยดีครับ ต้องใช้มือซ้ายจิ้มโอเค15 บาทวันนี้จะเป็นวันที่เราสังเกตคนมากที่สุดนะว่าคุณถนัดซ้ายหรือถนัดขวาคือจะมีบางคนที่เอาจริงๆอ่ะถนัดซ้ายอันนี้เพื่อนผมนะโดนบังคับให้เขียนหนังสือมือขวาให้ได้อันนี้เป็นวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยก่อนสมัยโบราณเลยเล่าให้ฟังแต่ว่าโบราณก็เกินไปแต่เพื่อนเนี่ยคือโดนอากงตีตั้งแต่เด็กสมมุติจะเขียนหนังสือมือซ้ายเนี่ยจะโดนตีเพื่อให้เขียนหนังสือมือขวาให้ได้ทั้งที่ตัวเองเป็นคนถนัดซ้ายนะมีคนแบบนี้อยู่เยอะไม่รู้สมัยนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าหรือแม้แต่บางคนน่ะเตะบอลเนี่ยถนัดซ้ายแต่ก็โดนบังคับให้ไปเล่นขวาก็มีทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะคนถนัดซ้ายเนี่ยผมถือว่าได้เปรียบนะถ้าเป็นซ้ายธรรมชาติภาษาฟุตบอลเนี่ยเพราะว่ามีน้อยสมมติคุณถนัดขวาคุณแข่งกับคน 85% แต่ถ้าคุณถนัดซ้ายเฮ้ยคู่แข่งมีแค่ 15% เองนะถูกไหมอันนี้อาจจะเป็นจุดได้เปรียบในเชิงกีฬา เอสเปรสโซ่
เอ้ยผมรับมือไหนก็ได้ไม่เกี่ยว
อ๋อ <laughs> แต่ผมต้องซ้ายนะขอบคุณนะครับ อ่ะเปิดประตูก็ต้องมือซ้าย อันนี้ ใช้มือซ้ายไม่ได้ครับไปไม่ถึงจริงๆแต่ใช้ซ้ายเสียบโอเค มือซ้าย ไม่ลืม หนึ่ง
Sorry to keep you waiting.
มือซ้าย
ขอโทษค่ะที่ทำให้ต้องรอ
ไม่เป็นไรครับ แฟบ วันนี้นะครับผมมี ดูนาฬิกาผิดฝั่งวันนี้ผมมีลงเสียงที่สยามสแควร์นะครับก็ตอนนี้อยู่สามย่านมิตรทาวน์เดี๋ยวแวะหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวนะร้านนี้มาซะแบบจีนเลยตะเกียบเนี่ยนะ
ซ้าย
ใช่เหรอวะนู่นดีกว่ามุมนู้นเลย เปิดก็ต้องเปิดมือซ้ายนะฮะป๊าบเนี่ย ร้านสมัยใหม่นี่ดีนะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดต้องใช้มือซ้ายจิ้มไก่เลยน้ำดื่ม
ไม่ถนัดใช่ไหมมือซ้าย
ได้
แต่เวลา
มันจะไปชินยังไงเราเพราะปกติเรามือ
แต่ดูตั้งท่าเมื่อกี้มันอย่างเงี้ย
เนี่ยผมมาใช้มือซ้ายแล้วก็จิ้มมือซ้ายก็ได้ ได้ถูกมือซ้ายไม่ใช่เรื่องใหญ่ ปึ๊บ ดูฝืนๆนะ คือเอาจริงๆนะระหว่างตอนที่แบบขับรถมาเนี่ยก็นั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเอาจริงๆนักกีฬาเนี่ยมีหลายคนมากที่ใช้มือซ้ายแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นอัจฉริยะหรือว่าเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์นักกีฬาแบบซุปเปอร์สตาร์ลองคิดดูเล่นๆมีใครบ้างราฟาเอลนาดาล นักเทนนิสถ้านักกอล์ฟก็จะมีฟิลมิเคลสันเนี่ยคือแบดเทนนิสกอล์ฟเนี่ยเราจะเห็นชัดๆเลยว่ามือซ้ายคือมือซ้ายแต่หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าแบบนักบาสซูเปอร์สตาร์เนี่ยหลายคนเลยนะถนัดซ้ายผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆถนัดซ้าย คือ เลบรอนเจมส์หรือคิงเจมส์เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นักบาสหมายเลขหนึ่งตอนนี้ก็ว่าได้ จริงๆเขาถนัดซ้ายนะทั้งที่เวลาเขาชูตหลักเขาชูตมือขวาแต่เวลาที่เราสังเกตจริงๆเนี่ยคือเวลาเซ็นลายเซ็นแจกลายเซ็นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะใช้มือซ้าย คือพอคิดแล้วจริงๆเนี่ยเอาจริงคนที่ถนัดซ้ายก็อยู่แบบรอบๆอ่ะเราเห็นตลอดเพียงแต่บางอย่างเราไม่ค่อยสังเกตเท่านั้นเองแต่วันนี้ได้สังเกตแน่มาถึงมื้อกลางวันครับมาครับ โอ้โหคือเอาจริงนะผมว่าจับช้อนมือซ้ายอ่ะยังพอกินได้นะเนี่ยส้อมอ่ะโทษนะเนี่ยส้อม กินได้แต่ลองเป็นตะเกียบเลย
เอ้ยนี่มันเสียบ <laughs> นี่มันจิ้มอ่ะ ง่ายเลย ต้องคีบดิ
โอ้โห
โอ้ยยากอยู่นะ
โอ้โหวันนี้จะกินเสร็จไหมเนี่ย โอ้โห ก็ยังพอได้ก็ยังพอได้งั้นผมใช้ช้อนมือขวาได้ถูกไหม พันเป็นสปาเกตตี้เลยใช้ชีวิตยากมาไปมาผมก็ถนัดดูนะ เดี๋ยวจ้าหนุ่ยไปไหนเนี่ยเดินมั่วเลยเดินมั่วเหมือนรู้เลยโอ้เดินนำตลอดเลย เหมือนรู้ นี่ Flex 104.5 สวัสดีครับมีดีเจอยู่อ๋อในนี้คือสตูดิโอนะครับของ Flex 104.5 ผมว่าเดี๋ยวจะไปนั่งอัดเสียงอยู่ตรงนั้นนะครับเสียงใน Flex 104.5 เนี่ยก็จะเป็นเสียงผมซะส่วนใหญ่ประมาณ2ปีได้แล้วนะเสียงผมก็จะเป็นเสียงพวกสปอร์ตเสียง jingle เสียงคลื่นเสียงอะไรก็ตาม Flex 104.5 นี่โหเวลานาฬิกามาอยู่ฝั่งนี้แล้วแหวนเคาะปักปักเป็นรอยเลยไม่น่าหาเรื่องเลยจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่เคยพยายามทำมือซ้ายโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่เล่นกีฬาการที่คุณสามารถเล่นได้ทั้งมือซ้ายมือขวาหรือถ้าเตะบอลเนี่ยได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยมันถือว่าได้เปรียบมากนะบางคนจะประมาณขวา70ซ้ายได้30แต่มีนักบอลคนหนึ่งคือโรนัลโดเนี่ยเขาบอกว่าขวาซ้ายแทบจะเท่ากันเลยเกิดจากการฝึกฝนจากที่จริงๆเนี่ยถนัดขวานะแต่ฝึกจนแบบเท้าซ้ายก็ไม่แพ้เท้าขวาผมก็เลยพยายามลองฝึกดูถามว่าได้ไหมผมว่าประมาณ 10% 10% คือคนเราถนัดอะไรปุ๊บส่วนใหญ่มันจะหยิบจับหรืออะไรตามธรรมชาติแต่ถ้าสมมุติเราอยากจะฝึกจริงๆอ่ะเช่นสมมุติว่าคุณอยากจะเล่นบาสให้ดีเนี่ยวันนั้นอ่ะคุณต้องลองเลยขึ้นซ้ายอย่างเดียวอ่ะเวลาเราเล่นบาสอ่ะมันจะขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายอย่างเดียวจนมันชิน
แล้วของเรานี่เอียงซ้ายไหม
อ่ะนั้นเรียกเบ้ ซ้ายมือซ้ายพวกนี้จ้องจับผิดมือซ้ายวันนี้ผมเป็นภารกิจต้องใช้มือซ้าย1วันครับอุ้ยปากกา
ใช้บ่อยๆ
ยากแล้วเอาแล้วเอาแล้วมึง Flex 104.5 สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬา DV8 Present
อยู่ใน
นี้นะฮะ
ล้านเรื่องเล่าลึกลับ กลางสยามสแควร์ยังไม่เท่ารางวัลกว่าล้านบาท
งาน โอ้โหยาวด้วย
เห็นไหมน้องบอกแล้ว
สำนัก
นี่หนูทำเพื่อแดนเนรมิตเลยนะคะ
การ
มือแข็ง
ทรัพย์สิน
มันไม่ขยับเลย
สู้หน่อยสิเราสู้หน่อย
ทรัพย์สิน โอเค อ่านออกอยู่อ่านออกผมอ่านออกนะ จะดูนาฬิกาผิดตลอด จะบอกว่าถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเข้างานอีเวนต์ของลูกค้า วันนี้ก็คือเป็นหนึ่งวันที่เรามาแบบใช้มือซ้ายทุกๆอย่างเป็นมือซ้ายหมดเลย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะกับการที่เราได้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ผลิตให้กับคนที่ใช้มือขวาเพราะว่าอย่างที่บอกนะเรานับตามเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนมือขวาคือ 85 คนมือซ้ายคือ 15 ถูกไหมแต่ยังไงก็ตามอย่างน้อยๆก็อยากให้รู้ว่ามีวันนี้นะครับวันสำหรับคนถนัดซ้ายมีอยู่ในโลกเพื่อแบบเฮ้ยอย่างน้อยเราก็คิดถึงคำนึงถึงกันนะว่ามีคนที่ถนัดซ้ายอยู่ส่วนเพื่อนๆนะครับที่มีคนในครอบครัวหรือแม้แต่ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยที่เป็นคนถนัดซ้ายอยากให้มีอะไรที่เกิดขึ้นในโลกเพื่อคนถนัดซ้ายอยากให้คอมเมนต์กันมาเยอะๆในคลิปนี้นะฮะ
อ่ะส่วนตัวพี่แดนถ้าให้ request สักเรื่องหนึ่งสำหรับคนถนัดซ้ายอยากให้ผลิตอะไรขึ้นมาบนโลกนี้
โอ้โห ผมว่ามอเตอร์ไซค์ผมคิดว่ามอเตอร์ไซค์เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาคนที่มันถนัดอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการ control แล้วก็การใช้งานและเวลาคนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันมีเรื่องความปลอดภัยด้วยไงถ้ามีมอเตอร์ไซค์สำหรับคนถนัดซ้ายผมว่าก็น่าสนใจนะน่าสนใจคือแว็บขึ้นมาในหัวนะเพื่อนๆน่าจะมีคอมเมนต์อื่นอยู่แล้วแหละลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย กาแฟอีกแล้วแต่ก็ยังใช้มือซ้ายอยู่นะ